พบกันแล้วนะครับพี่น้องทุกท่าน อุกฤษฏ์ ทรัพย์มีสวัสดีครับผมนะครับ ตอนนี้ก็คืออยู่อีกมุมหนึ่งนะครับของ สวนบอนไซบ้านมดนะครับ นี่แผนกล้องมาทางนี้ ครูมดอยู่ตรงนี
คร้ับ
นะครับ ส่วนครูชัยยงอยู่นู่น ครูไปไหนล่ะครู
มาดูมะขามครับ
บ้านครูไม่มีมะขามดูเหรอครับเนี่ย
ไม่มีครับมะขามไม่นี่สวย
มันเป็นยังไงมะขาม
มันมีแต่มันรากไม่สวย รากมันอยู่ที่รากครับ
ยังไงครับครูอธิบายหน่อย
นี่รากมาดู เอาจาก อันนี้มะขามสี่ปีที่สี่แล้วครับ ปีสี่ จบพอดี
อ้าวใกล้จบมหาลัยแล้วสิครับเนี่ย
ใช่อันนี้
นี่เนี่ยอาจารย์นี่คุยง่าย
เนี่ย ปีสี่ดูตรงนั้นง่าย
อันนี้ครูมดเลี้ยงไว้แล้วครูชัยยงจะมาสอยต่อใช่ไหมครับเนี่ย
รากก็สวย ใช่ครับ อันนี้ก็หลักหมื่นนะ
หลักหมื่น
ใช่ครับ
หมื่นปลายๆหรือหมื่นต้นๆครับครู
หมื่นถ้วนนะฮะ
<laughs> ไม่ถึงอ่ะ
โอ้โห กดราคาหรือโก่งราคากันน่าดู
ไม่ใช่ครับผมกลับบวกไว้แล้วฮะ
<laughs>
ผมบวกไว้แล้วครับ
นี่คือเป็นไม้โครงสร้างทั้งนั้นเลยนะฮะนี่
แต่อย่างนี้หมื่นแน่นอนมาดูนี่
ครู ต้นนี้ลงกี่ปีนะ4 ปี
ประมาณ4 ปีครับ จากกิ่งตอน
อย่างนี้หมื่นแน่นอนฮะตะโก
โอ้
ต้นนี้เป็นตะโกรากรอบแล้วก็ กิ่งได้แล้วครับขึ้นตรงข้ามเป๊ะ กิ่งมีแล้วครับมาแล้ว นะฮะเนี่ยมาแล้ว
ผมแนะนำว่าถ้าอยู่บ้านทาวน์เฮาส์อะไรอย่าเลี้ยงไม้ตอใหญ่แล้วต่อเขียงแบบนี้นะครับเพราะว่านี่แค่เขียงสองยังย่อเสาไฟฟ้า
โอ้โห ตาย
นี่กำลังปิดหน้าเขียงแล้วครับเนี่ยเดินแล้วถ้าเดินอย่างนี้นิมิตหมายที่ดีครับปิดแน่นอน
ครับ
นะครับเขียงนี่ปังนี่เลยเฮ้ยเขียงได้หรือยังคุณพ่อเนี่ย
ใกล้ได้แล้วครับมันเดินมาครึ่งกว่าแล้วครับอาจารย์
ถ้าเรา stop นี่มันจะหยุดทันที
ใช่ครับ
นะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวฝั่งกิ่งสองมันโตอีกมันก็เดินเข้ามาหากันอีกครับ
แล้ว พอสมมติว่าอย่างเงี้ยรอเนี่ยไม่กลัวมันโต
ไม่เป็นไรอาจารย์ต้นมันใหญ่
โอ้ต้นใหญ่
ใช่
ฐานใหญ่ก็คือให้ต้องการให้ปลายเดียวก็ขึ้นได้อีกหน่อยหนึ่ง
ให้มันใหญ่ๆไปเลยครับ ใช่เอาอีกสัก2 ปีครับ
นะครับ นะขึ้นได้อีกอยู่นะครับ
<coughs> เดี๋ยวผมถามเป็นความรู้นิดนึงครับ
ครับ
ไอ้เนี่ยกิ่งกระโดงที่เขาขึ้นมาเนี่ย 4-5 เมตรเทียบเท่าเสาไฟฟ้าเนี่ย <laughs> คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราตัดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการทดชะงักเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ชะงัก ชะงักเลยครับเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องเอาไม้มาค้ำแล้วผมว่าสงกรานต์นี้ลมน่าจะแรงอ่ะเพราะว่าถ้าลมแรงอ่ะฉีกได้เลยครับตรงเนี้ย
จะหยุด พอเราตัดมันก็จะหยุดการเจริญเติบโต
หยุดเลยมันจะหยุดเลยมันจะชะงักเลยครับ
ครับ
นะตัดมากตัดน้อยแล้วแต่
เราก็จะปล่อยเขายาวไปเลยครับ
โอ้ต้องค้ำเลยนะครับ
ตาย
เนี่ยพอตัดกิ่งเอาใช้ประมาณแค่นี้เองครับเนี่ย
ค้ำยัน
แต่ที่เราเลี้ยงไว้นี่คือเลี้ยงเพื่อให้ได้ขนาด
ใช่ใช่ใช่
โอ้แม่เจ้า
เนี่ยจริงๆตัดสักประมาณแค่เนี่ยตัดประมาณตรงนี้เลยครับ ก็ถ้าตัดตรงนี้ก็คือเขียงสาม
กิ่งสาม
ครับ
โอ้โหนี่ต้องบอกว่า มุ
อลังการ
มนี้อีกมุมหนึ่งนะครับที่ครูเขาเลี้ยง
อลังการงานสร้าง
ไม้ไว้
อันนี้ลากรอบอันนี้ก็ลากรอบหมดเลยครับ อย่างนี้ก็เลี้ยงเอาขนาด โน่นมีอีกมุมหนึ่งข้างนอกครับ
บางกำลังไปรดน้ำแล้วครับ
ข้างนอกก็มี
นู่นครับ ขุมทรัพย์ของบอนไซบ้านมดนะครับเป็นไม้โครงสร้างที่กำลังเลี้ยงมาอยู่นะฮะ บ่อริมน้ำตรงนู้นนะครับ
ครับผมก็เขียงปั๊บเสียบมะขามไปแค่ครับ
<coughs> ยังไม่ได้ข้ามไปดู
นี่
ตอนนี้ครูชัยยงกำลังมุ่งมั่นกับมะขามใบแคะอย่างมากมายนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าสร้างแล้วสวย
สร้างแล้วสวย
พวกนี้
เนี่ยอาจารย์ครับเขียงที่ติดดินแล้วบิดต้นเดิมขึ้นมาก่อน
มันจะสวยมาก
เขียงที่ติดดินเลยแล้วบิดต้นเดิมขึ้นมา
อืม
ต้นไหนครับครูต้นไหนครับ
ให้มันใหญ่ เนี่ยครับผมก็จะเขียงเขาที่ติดดิน เขียงเตี้ยๆเลยแล้วแต่ผมก็จะมาคัดเหลืออันเดียวแล้วก็บิดขึ้นไป มันจะได้เร็วครับ เรื่องไอ้พวกนี้ผมลงไว้ไปตอตรงๆทื่อๆไงผมก็เลยอยากจะบิดแต่ก็เลยมาเขียงเขาเตี้ยๆแล้วเดี๋ยวพอคัดขึ้นไปผมก็มาบิดบิดบิดเขาแล้วให้มันกลมกลืนไปมันก็ดูไม่รู้เรื่องนะครับ
อืม เออนี่นะ
หรือว่ามันอาจจะสวยกว่าไอ้พวกนั้นด้วยก็ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นข้อเปรียบเทียบให้ดูนะครับมะขามพอตัดทดเข้าแล้วนี่นะ
หาจุดเด่น
แตกเพียบเลยครับ
ครับ แต่กระจัดกระจายรอบไปหมดเลยนะครับเนี่ย
ต้องรีบดูให้ดีปล่อยไว้นานๆหัวเขียงชอบบวมด้วยครับ
อืม เข้าท่า
หาจุดเด่นให้ไม้ครับแต่ละต้นต้องมีจุดเด่น
ครับ
เนี่ยครับผมจะบิดเนี่ย พวกนี้เป็นสนใบพายใบแคะก็จะบิดบิดด้วยหมดเลยครับ
อันนี้ก็คือสนใบพายต้น
ใบแคะ
นู้นก็สนใบพายใหญ่
อันนู้นใบพายใหญ่ธรรมดาแต่อันนี้เป็นใบแคะครับ
<coughs> โอ้ลีลาบิดไม้ก็มีนะฮะ นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของการทำไม้บอนไซก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเริ่มต้นจากโครงสร้างเล็กๆแบบนี้แหละแล้วก็ มีเงื่อนไขของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับพี่น้องทุกท่าน นะครับ1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี 10 ปีกี่ปีก็ว่ากันไปนะครับ สร้างไว้นะครับได้รูปทรงเป็นที่พอใจไม่พอใจมีอย่างเดียวครับตัด นะครับแล้วก็สร้างใหม่
ผมบอกเลยครับว่าถ้าคิดจะทำแล้วทำเลยอ่ะมันไม่ช้าหรอกแต่ถ้าคิดมัวแต่จะอันนั้นช้าแน่
ช้าแน่นอนคือติดจะอย่างเดียว ติดจะทำแต่ยังไม่ลงมือทำสักทีเลย
ครับผม ถ้าคิดแล้วทำเลยอ่ะแป๊บเดียวก็โตแล้วครับ
อ้าวอันนี้คือตั้งใจใช่ไหมครับครูนี่
ใช่ครับตั้งใจครับ
คือทำไมทรงมันมาเป็นอย่างนี้ล่ะครับ
ผมอยากลองเลี้ยงเหมือนไม้ต่างประเทศเห็นดูในภาพของต่างประเทศนะครับเขาเลี้ยงแบบให้กิ่งนี้ไหลๆลงมาอย่างเงี้ยมันก็แปลกดีครับตอนนี้ผมจะเล่นไม้แบบทรงแปลกๆมั่งอ่ะไอ้ทรงต้นอะไรเงี้ยเราทำมาเยอะมันเบื่อพี่ใช่ใช่
เต็มแล้ว มันเต็มแล้วใช่ไหม คือต้นนี้คือตั้งใจให้ไหลลงมาอย่างนี้เลย
ใช่ใช่เพราะฝั่งนี้เขาโล่งด้วยไงฝั่งนี้เขาไม่มีกิ่งเลยไง
ครับ
ก็คือผมก็จะนับอันนี้เป็นหนึ่งไปเลยแล้วก็เลี้ยงเส้นเนี้ยให้ลงมา ฝั่งเนี้ยจะทำเหมือนขั้นบันไดสักสามสี่ขั้นไล่ step ชั้นขึ้นไปประมาณเนี้ยครับ
ครับผมอันนี้คือ แนวคิดของครูมดนะครับเดี๋ยวมาฟังแนวคิดของครูชัยยงบ้างนะครับกำลังลูบคำอยู่นะ ฮะ <coughs> อันนี้น่าจะเป็นมะขาม
ไม้อมตะนิรันดร์การ
ไม้ อมตะนิรันดร์การ
ยอดวิวสูงที่สุด
อ่ะ
ก็คือมะขามครับ
ครูชัยยงครับไหนรีวิวโคนต้นนี้ให้ลูกหลานน้องนุ่งฟังหน่อยนะครับเยาวชนคนรุ่นใหม่
ต้นนี้นะครับ ไม้เป็นไม้ที่ คนสนใจมากที่สุด นะในประเทศไทยเลย
ครับ
นะ ไม้ต้นนี้ลักษณะจะเป็นโคนคู่แต่ว่าจะทำเป็นไม้งามก็ได้แต่ไม้ต้นนี้มันเสียแล้วครับเพราะว่ารากฝั่งนี้ไม่มี เดี๋ยวคุณมดก็จะขุดทิ้งแล้วผมจะมารอรับเอา
<laughs>
<laughs> นะเพราะรากฝั่งนี้ไม่มีรับอ่ะนี่
นี่เมื่อกี้
เห็นไหม อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม้ด้วนนะไม้พิการครับคุณมดเขาไม่เอาครับเขาไม่เลี้ยง
ไม้พิการ ไม่เลี้ยง
เดี๋ยวเขาจะขุดทิ้งผมก็จะมารอรับเอา
ในระหว่างที่ครูมดจะขุดทิ้งเดี๋ยวผมมาปาดหน้าไปก่อนดีกว่าไหมเนี่ย
<laughs> เพราะนั้นให้มารอนะใครแล้วแต่จังหวะ นะผมถ้าผมมาบ่อยๆนะก็อาจจะได้นะครับ
ตอนนี้อาจ
นะคุณอุกิตนะครับนะ
จะเป็นศึกแย่งไม้กันก็ได้นะเนี่ย
น่า
อย่างเงี้ยเสียบใบแคะมาดูเลยเนี่ยมา
นี่มะขามไม่แคะครับนี่
เนี่ยมะขามใบแคะอย่างเงี้ย
น่าเสียบนะครับเสียบเล่นตาฝั่งเดียวไปเลย เดี๋ยวข้างบนนะผมจะมาเข้าลวดบิดเขาครับ
เล่นฝั่งนี้
นี่ผมให้แสง
อันนี้ก็จะเป็นบิดเป็นลีลาธรรมชาติราก ทีนี้ลักษณะใบแคะเนี่ยมันจะเด่นตรงใบมันจะเป็นฝอยเลยเห็นไหม
ครับ
ไม้กลุ่มนี้จะโตเร็วมากจะไม่เหมือนมะขามทั่วไปเห็นไหม ดูดิสวยมากเลย เนี่ยผมจะเล่นแบบนี้หมดเลยครับผมมีอยู่ประมาณ10 กว่าตอ20 ตอนะครับ
ครับโอ้โหอันนี้ต้องบอกว่ารากสวยมากนะครับ
นะซุ่มไว้ซุ่มไว้ โอเค
<coughs> เอากะลามาหนุนไว้นะครับแล้วก็จัดรากออกไปมีโยงมีกระดกบ้างนิดหน่อยแต่ก็
ใช่
มันเป็นลีลาของไม้
สวยครับ
ธรรมชาติครับ
ธรรมชาติเลย
ลากรอบแบบธรรมชาติ
เป็นลีลาของไม้
โอเคฮะแบบนี้ครับสวย
นี่คือมุมมองของ ครูทั้งสองท่านนะครับครูมดและครูชัยยง
นู่นครับ มะขามแคะเบลเลอร์
นี่ครับ <coughs> ถือว่าเป็นต้นแม่อีกต้นหนึ่งก็ได้นะฮะ
ครับ
ต้นแม่อีกต้นหนึ่งสูงประมาณ 1.50 เมตรนะครับสูงประมาณ 1.50 เมตรต้นนี้ นะฮะ
มาเสียบเลยอาจารย์
อยากจะให้ดู <coughs> ที่โคน
โคนไม่สวยแล้วครับ เพราะว่าไม่ได้จัด
อยากจะให้ดูที่โคนนะครับ
โคนใหญ่ครับ แต่ว่าไม่ได้จัดถ้าทำต้องเสริมราก
เนี่ยรอยเสียบเขาน่าจะอยู่ตรงนี้ครับพอเขาผ่านอายุไปเขากลมกลืนดูไม่รู้เรื่องนะครับเนี่ย
กลืนกัน เพราะนั้น
กลืนกินกันไปหมดแล้ว
ใช่ใช่ เว
เพราะนั้นไม่ต้องเสียบ
ลาอย่างเดียวครับที่จะลบเลือนรอยตัดต่อ
เวลาเท่านั้นที่จะลบแผลได้
<laughs> ใช่ครับ
และเป็นไม้ที่อุดมสมบูรณ์อ่ะมันยังไม่มีใครทำไงไม่ใครเลี้ยงเอาต้นมันไปทำอ่ะ ผมเนี่ยจะทำ นะเดี๋ยวดูนะ
เนี่ยอาจารย์มาเฟืองเวียดนามออกลูกแล้วครับ
เนี่ยมะเฟืองเวียดนามมีหมดเลย
มะขามนะฮะสุดยอดเลย
ตอนนี้เหมือนกันนะตอนนี้ก็ ต้องซื้อกิ่งตอนนี้ก่ะ
ตรงตอนอย่างเดียวครับอันนี้มะเฟืองเวียดนาม
ตอนตั้ง ได้ออกลูก
ใช่ครับ
มีหน่วยด้วยเด้อ
ติดลูกครับ
มีหน่วยด้วยนะครับนั่นลูกนึงเลยเห็นไหมน่ะ
ลูกออกเยอะครับ
เวลาเราไปสร้างอ่ะมันติดลูกอะฮะที่เขาสวยๆครับเขาก็เลยนิยมกันมาสร้างงานบอนไซครับ
โอ
อันนี้เป็นต้น้พันธุ์
เนี่ย ทีแรกผมก็คิดว่าผิวเขาจะไม่ตะปุ่มตะป่ำเหมือนของเวียดนามนี่พอเริ่มจากโคนเข้ามาเริ่มผุเริ่มพังแล้วเห็นไหมอาจารย์เริ่มมีความ
มันลอกคราบ
ใช่
มีแต่เกล็ดเนาะ
เนี่ยแตกเกล็ดลอกคราบ
คือมะเฟืองเวียดนามเนี่ยผิวก็จะแตกต่างกับมะเฟืองบ้านเราเลยครับผิวก็จะแบบเป็นตะปุ่มตะป่ำมีเกล็ดมีอะไรเนี่ย
นี่แหละสร้างได้เลย
อันนี้
ออกดอกสะพรั่งก็มาเลยเอามาสร้างกันครับ
อาจารย์แก้วแปดริ้วแบ่งให้มาทำต้นพันธุ์ครับต้นนี้
นะเนี่ย
อ่ะ
ตอนขายไปเยอะแล้วครับ
ทีนี้ก็เดี๋ยวจะขอมุมมองของครูชัยยงบ้างครับว่าด้วยเรื่องของการ เลี้ยงไม้บอนไซอยากจะให้ครูฝากคำคมอะไรเล็กๆสั้นๆในช่วงท้ายนี้ถึงพี่น้องที่เป็น FC แฟนคลับผมอยู่บ้างครับเชิญครับครู
ก็อยากให้ทุกท่านเริ่มต้นโดยการเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำนะฮะให้ลงมือทำอย่างเดียวเราจะเข้าใจจะเริ่มต้นจากไม้ชนิดไหนก็ได้เอาราคาถูกอย่างเช่นเพมหน้าไต้หวันเพาะมะขามเอง
ครับ ครับ
นะอย่างนี้แต่ว่าข้อสำคัญต้องลงมือทำครับ นะลงมือทำก่อนนะ learning by doing เลย
ครับ ครับผม
นะครับ
ขอบพระคุณครูชัยยงและ
ครับผม
ครูมดนะครับผมนะฮะก็ท้ายนี้นะครับผมก็มีเรื่องราวเล็กๆแบบนี้แหละครับมาฝากพี่น้องทุกท่านนะครับนอกเหนือจากที่ผมทำมะพร้าวบอนไซตอนนี้ก็มาดูเรื่องของ <coughs> ไม้ทรงต้นกันบ้างหลากหลายมุมมองหลากหลายลีลาแต่อย่างที่ครูชัยยงบอกเมื่อสักครู่นะครับว่าสุดท้ายเราอยู่ที่การลงมือทำครับผม ท้ายนี้กิจเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีคร
สวัสดีครับสัวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ